มันมายังไงฮะ
Passion นี้มันเกิดจากคอนเสิร์ต Gemini Fourth My Turn Concert ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่จะจัดขึ้นวันที่ยี่สิบหก
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
มึงไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นนะมึง
โอ้โห
มึงโปรโมทไปแล้วรอบนึง
กลับมาขายงานเต็มที่เลย
มึงเขาถามเรื่องกีตาร์
เออ
ไม่ก็จะในคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีเล่นกีตาร์ด้วย อ่าก็ก็เลยแบบ
ครับ
อ่าอ่า
ก็เลยก็เลยก็เลยแบบเออไปซื้อกีตาร์มาใหม่ดีกว่า เพราะว่ากีตาร์อันเก่าก็เริ่มเก่าแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบโทรนัดกับพี่สตางค์เพราะพี่ณพี่สตางค์เขาเก่งเรื่องกีตาร์อะไรเงี้ยก็เลย
ครับ
อ๋อใช่
ถามเขาแล้วก็ไปซื้อกีตาร์กันอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ใช่ตัวที่คุณเล่นในไลฟ์ตัวนั้นเลยปะ
ใช่ใช่ตัวสีดำเลยครับ
แล้วก็ซื้อวันนั้นด้วยปะ
ใช่ซื้อวันนั้นเลย
โอ้เห่อสุดๆเลยนะ
ใช่
ซื้อบ่ายไลฟ์เย็นอ่ะ
อ่ะซึ่งปกติเราเล่นกีตาร์เป็นอยู่แล้ว หรือว่าอยู่ในอยู่ในช่วงแบบกำลังฝึก
อ่าเล่นเป็นอยู่แล้วครับ เล่นเป็นอยู่
อ่าแต่ว่ายังไม่มีเป็นของตัวเอง
แต่ยังไม่ได้อ่ารออ่าไม่ได้เผยศักยภาพอันนี้ออกมา
เย็น
นี่
ใช่
เจอแน่
อันนี้เปลี่ยนแล้วไม่ใช่อยู่เฉยๆก็น่ารัก อยู่เฉยๆก็น่าหมั่นไส้
แต่พอมันน่าหมั่นไส้แล้วมันก็ยังดูน่ารักอยู่
อ่าน่ารัก
อ่า